แค่คนแปลกเข้ามานี่คือเห่าเลย คือลั่นบ้านเลยดีกว่า
ลั่นบ้านเลยใช่ไหม
ลั่นบ้านคือแบบถ้าขึ้นถ้าได้กดที่ปัดน้ำฝนปุ๊บคือแบบกระโดดใส่กระจกเลยเห่าเต็มที่เลยทีนี้
เห็นบอกว่าโค้ชเชาก็โดนด้วย <laughs> วันนี้โค้ชเชาโดนไป2แผล
ก็โดนกันหลายแผลเลยทีนี้
นะครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยครับนี่ขนาดโค้ชอยู่ด้วยก็ยังไม่เห่าก็โอเคขึ้นเยอะเลยตอนนี้ที่ปัดน้ำฝนคือไม่เห่าแล้วคือแบบหลังจากที่ฝึกมาก็คือแบบไม่เห่าเลยคือแบบนิ่ง
ครับ โอเคเก่งมากเลยนะน้องแมกนัมเก่งมากๆเลยนะครับวันนี้โค้ชเชานะครับมาอยู่กับน้องแมกนัมนะครับน้องแมกนัมเป็นน้องปอมนะครับที่มีปัญหาเรื่องการเห่าที่เห่าเยอะมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องกัดด้วยเดี๋ยวให้คุณรัฐเล่าให้ฟังดีกว่าว่าน้องแมกนัมเนี่ยมีปัญหาเห่าหนักขนาดไหนอะไรที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกทนไม่ไหวแล้วณจุดๆเนี้ยต้องมาเรียนกับโค้ชเชาและลองเล่าให้คนฟังดูครับ
ขึ้นเยอะเลยครับ ครับก็เห่าทุกอย่างเห่าทุกอย่างเลยคือแบบใครเข้ามาก็เห่าเดินผ่านเห็นระยะไกลๆ4-5
ครับ
เมตรหรือระยะใกล้ๆก็เห่าตลอดเลย
ครับ
คือแบบเห่าไม่หยุดคือเห่าคือถ้าเดินทั้งวันก็เห่าทั้งวันเลย
ขนาดเป็นคนที่แบบเห็นบ่อยๆ
ใช่ ใช่ใช่คือแบบคนในบ้านก็ยังเห่า ใช่ครับคือจะมีแค่แม่คนเดียวที่ว่าไม่เห่านอกนั้นเห่าหมดเลย
แล้วก็ นะ
ขนาดผมยังเห่าเลย
เท่าที่โค้ชเชาดูนะน้องแมกนัมเนี่ยก็จะมีปัญหาเห่าหนักมากคือเห่าแบบเกรี้ยวกราดเป็นเห่า2ประเภทเลยนะเป็นเห่าแบบเสียงแหลมแล้วก็เห่าแบบกระโชกเท่าที่ดูก็มีความขี้กลัวอยู่ด้วยนิดๆนะครับแล้วก็
ครับ ใช่เหมือนเขาระแวงอะครับ
ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ถูกจังหวะเนี่ยเขากัดด้วยก็ที่บ้านก็โดนหลายแผลด้วย
แต่ผมก็โดนเยอะอยู่เหมือนกันตัวนี้เลย
โค้ชเชาก็โดนด้วย <laughs> วันนี้โค้ชเชาโดนไป2แผล
ก็โดนกันหลายแผลเลยทีนี้
นะครับก็วันนี้ฝึกไปแล้วนะครับประทับใจขนาดไหนแล้วน้องดีขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวลองเล่าให้คนดูฟังครับ
ก็อย่างที่เห็นเลยครับนี่ขนาดโค้ชอยู่ด้วยก็ยังไม่เห่าก็โอเคขึ้นเยอะเลย
ปกตินี่นั่งแบบนี้ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ปกติแค่คนแปลกเข้ามานี่คือเห่าเลย คือลั่นบ้านเลยดีกว่า
ลั่นบ้าน
ลั่นบ้าน
แล้วเขาเห่าที่ปัดน้ำฝนด้วย
ที่ปัดน้ำฝนนี่คือเหมือนเป็นคู่ปรับเขาเลยครับคือแบบถ้าขึ้นถ้าได้กดที่ปัดน้ำฝนปุ๊บคือแบบกระโดดใส่กระจกเลยเห่าเต็มที่เลยทีนี้
เห็นบอกว่ากุยแบบกระจุยกระจายจนเล็บเลือดเลย
ใช่ใช่คือครั้งแรกครับคือเปิดที่ปัดน้ำฝนครั้งแรกคือเขาเห่าเห่าแล้วก็ตะกุยที่ปัดน้ำฝนครั้งแรกเลยแล้วก็แบบจนเล็บฉีกแต่
โมโหมาก ครับ
คือแบบเล็บฉีกก็ไม่หยุดตะกุยก็ตะกุยอยู่นั่นแหละคือแบบไม่รู้ตัวเลยแบบเอาไม่ยอมแบบเอาให้สุดเลยเนี่ยไม่ชอบที่ปัดน้ำฝนอะไรอย่างนี้
แล้ว ตอนนี้เราฝึกไปแล้วน้องดีขึ้นมากเล่าให้คนดูฟังดีขึ้นขนาดไหนเรื่อง
ก็ ตอนนี้ที่ปัดน้ำฝนคือไม่เห่าแล้วคือแบบหลังจากที่ฝึกมาก็คือแบบไม่เห่าเลยคือแบบนิ่งปัดน้ำฝนก็มีเหมือนกระตุกเหมือนจะเห่าแบบแต่ก็ไม่เห่าแล้ว
ครับ โอเคเก่งมากเลยนะน้องแมกนัมเก่งมากๆเลยนะครับคนแปลกหน้าก็เห่าได้เลยต่อไปก็ไปทำการบ้านต่อนะครับเพื่อให้น้องหมาจำได้นะครับโค้ชเชาก็ให้การบ้านไปแบบจัดเต็มเลยนะครับ
ดีขึ้นเยอะเลยครับ ใช่ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่รู้จักนะครับมีปัญหาคล้ายๆกับเราแบบน้องแมกนัมเนี่ยที่เห่าเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะครับอยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
โอ้แนะนำเลยครับจากที่เห็นเลยนี่นิ่งเลยไม่เห่าคนแล้ว
ครับ นิ่งสนิทเลย
ใช่ครับเหมือนสนิทกับคนไปแล้วครับ
เก่งมากเลยน้องแมกนัมเอาละครับก็ขอบคุณคุณรัฐมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องแมกนัมด้วยนะ
ครับผมครับครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเรียนกับโค้ชเชานะครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ ที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับ แบบฝากฝึกประจำก็มีแบบมาเรียนแบบนี้ก็มีนะครับ แบบคอร์สเรียนออนไลน์ก็มีหนังสือก็มีแล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย
ครับ